สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY By ครูบอลนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับสวนอะตอมฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับท่านจะได้รู้ว่านะครับอะตอมฟาร์มเนี่ยปลูกผลไม้อะไรบ้างนะครับอ่าซึ่งผมนะครับจะพูดให้ฟังเลยนะเป็นข้อๆแล้วจะพาเดินชมนะครับอ่าอันดับแรกนะครับองุ่นครับที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับคือองุ่นครับตอนนี้อายุสี่เดือนเต็มเรียบร้อยครับสี่เดือนเต็มเรียบร้อยนะครับ กิ่งเข้าสีน้ำตาลแล้วก็มีนะครับ อันดับที่สองนะครับที่สวนอะตอมฟาร์มมีก็คือแบล็คเบอร์รี่เจมนะครับแล้วก็อาร์คสี่สิบห้านะครับ ต่อไปครับก็มีฝรั่งไส้แดงนะครับที่มีเยอะๆนะครับ ก็ทำเป็นทั้งขายทั้งผลผลิตที่เป็นลูกแล้วก็ขายกิ่งทาบนะครับ แล้วยังมีอีกก็คือฝรั่งกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูก็จะปลูกเยอะหน่อยข้างหลังนะครับ แล้วก็ยังมีอีกก็คือมะละกอฮอนแลนด์เสียบยอดครับ ซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของฟาร์มนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นผลไม้นิดๆหน่อยๆนะครับ จะมีพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกบ้างนะครับ มีพุทรานมสด แล้วก็มีปลูกถั่วนะครับ แล้วก็จะมีหลายอย่างครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู แต่หลักๆก็จะมีองุ่นแบล็คเบอร์รี่ ฝรั่งไส้แดงมะละกอนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูทีละอย่างกันครับ อ่า อย่างแรกครับองุ่นครับ โรงเรือนนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นคลิปนะครับ ผมทำไปหลายคลิปแล้วนะครับ โรงเรือนนี้นะครับก็จะเป็นองุ่นนะครับ ทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าสายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะมีนะครับแบล็คเบอร์รี่ครับเห็นไหมครับ ผมจะปลูกนะครับ นี่วิธีที่สวนมันปลูกนะครับ ผมใช้พื้นที่เดียวกันนะครับองุ่นจะปลูกอยู่ตรงกลางแถวกลางนะครับ เว้นประมาณสองเมตรนะครับ แล้วก็ท่อฝั่งนี้จะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะครับ ให้เลื้อยในตาข่ายลวดนี่ครับแบล็คเบอร์รี่อันนี้พันธุ์เจมทั้งหมดนะครับ จะไม่มีหนามนะ เพราะผมวางแผนว่าถ้ามันออกผลผลิตเนี่ยมันจะได้ไม่ไปเดินชนนะครับ เพราะคนที่มาชมองุ่นเนี่ยจะได้ดูแบล็คเบอร์รี่ด้วยนะครับ คือผมวางแผนว่าจะพรุนองุ่นให้ออกตรงกับแบล็คเบอร์รี่นะครับ เพราะแบล็คเบอร์รี่เนี่ยอายุตั้งแต่ตัดกิ่งเนี่ยจนถึงออกผลผลิตได้ผลผลิตก็คือสี่เดือนนะครับ เท่ากับองุ่นเลยนะครับ ผมก็เลยปลูกพร้อมกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็มีแบล็คเบอร์รี่ออกดอกแล้วก็มีนะครับ อ่า อันนี้จะพาชมองุ่นครับ อันนี้องุ่นนะครับ น่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับ องุ่นอายุสี่เดือนนะครับ อันนี้ Original Black นะครับ ผมนับไปเรียบร้อยครับ นี่ต้นนี้นับได้ทั้งหมด อ่าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดกิ่งแขนงครับแปดสิบเอ็ดกิ่งแบบเนี้ยผมนับได้แปดสิบเอ็ดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันพุธจะได้ดีแค่ไหนนะครับ อ่า นี่คือแบล็คเบอร์รี่เห็นไหมครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ อายุเท่ากับองุ่นเลยครับ ปลูกแค่สี่เดือนครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับ เห็นไหมครับ ออกดอกแล้วนะครับ แล้วผมก็ตอนเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่าอันนี้จะเป็นองุ่นครับอันนี้ผมไม่ขอพูดนะเพราะว่า อ่าทำคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ ก็จะปลูกสองอย่างนี้นะครับอยู่ด้วยกันนะครับ องุ่นกับแบล็คเบอร์รี่นะครับ นี่ครับพาชมนะครับ อ่าอันนี้ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับอายุสี่เดือนนะครับนี่ เรียบร้อยครับได้ชิมแน่นอนนะครับเห็นไหมครับปลูกด้วยกันกับองุ่นเลยนะครับแต่ปลูกเป็นแนวตั้งครับเหมือนเป็นกำแพงครับ กำแพงอยู่ฝั่งขวาอันนี้ก็จะเป็นองุ่นทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ที่อะตอมฟาร์มก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ได้ทั้งหมดสี่สิบกว่าต้นนะครับผมก็ปลูกทั้งแนวตั้งบ้างตามที่ผมบอกในคลิปอ่าต้นๆนะครับ อ่านี่ครับ นี่คือองุ่นนะครับนี่กำลังสวยงามเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ฝรั่งนะครับไส้แดงแดงปาปิยอง อันนี้หงโล่ครับ แล้วอันนี้ก็สาลีทองนะครับนี่ผมก็จะปลูก ไปทั่วเลยครับที่สวนนะครับ อ่า และมาตรงนี้นะครับ มาชม องุ่นสวนแรกของผมนะครับ ตอนนี้กลายเป็นสถานที่เพาะชำต้นกล้าไปแล้วนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวการใช้ อ่า ซี ซี บี ยู กับสเตปโตไมซินนะครับในการยืดช่อนะครับเพราะรอบก่อนพายืดช่อจุ่มไปแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ เป็นไงครับ พวงใหญ่ลูกใหญ่นะครับ เห็นไหมครับดกนะครับนี่ ดูครับใบขนัวนะครับนี่ ดูสิครับมีแต่ใบขนัวนะครับ มองไปมีแต่ใบขนัวทั้งนั้นเลยครับนี่ สองร้อยกว่าช่อนะครับดูเอาเลยนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโรงแรกที่ผมทำแบบมาตรฐานครับแล้วก็จะมีต้นพันธุ์ที่เพาะไว้นะครับนี่พร้อมแล้วล่ะครับ พร้อมขายมากเลยครับแต่ว่ายังไม่ขายผมอยากให้มันยอดยาวๆแข็งแรงแข็งแรงหน่อยไปจะได้เดินทางจะได้ไม่ไม่เหี่ยวนะครับ ก็ยังมีแลมโบนะครับซูเปอร์สวีทเอเวอเรสต์ มีไวกิ้งนะครับตอนนี้ที่พร้อมขายนะครับ มีสการอตต้ามีซับโฟก มี เอส สี่สิบแปด เอ่อมีวีเรดนะครับ เอ่อมีคานิวาล มีอนูต้าครับ มีไบคานัว มีมานิคูแล้วก็มีรอมบิกครับที่พร้อมจำหน่ายครับยอดยาวมากนะครับนี่ เสียบยอดไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับต้นกล้าที่ผมเพาะไว้นะครับ ก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับนี่ครับ ข้างบนเห็นไหมครับนี่เห็นไหม อ่ากำลังสวยครับนี่ กำลังสวยเลยนะครับช่อใช้ได้เลยนะครับ ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกครับผมก็ป้องกันสามวันนะครับกันเพลี้ยไฟลายแดงนะครับก็ฉีดเลยครับ ตอนนี้ก็สังเกตก็ลูกสวยครับเนี่ย เนี่ยลูกสวยนะครับ เกลี้ยงเลย ลูกสวยเกลี้ยงครับ ไม่มีรอยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า องุ่นโรงองุ่นต้นครูนะครับ ที่อยู่ในโรงเรือนครับ หลังคาแผ่นใสครับ แล้วก็ทาบอีกทีด้วยสแลนขาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า อันนี้ก็คือ องุ่นแล้วก็ต้นพันธุ์องุ่นครับ ที่ผมเพาะชำไว้นะครับ ต่อไปนะครับจะพาไปดู เอ่อ ฝรั่งนะครับ อ่า มาตรงโซนหลังบ้านนะครับ โซนหลังบ้านเนี่ย โชคดีที่หลังบ้านนะครับ เป็นคลองนะครับ เป็นคลองน้ำใหญ่เลยนะครับ ไม่มีแห้งนะครับ ผมก็เลยใช้ประโยชน์จากคลองตรงนี้นะครับ ในการให้น้ำผลไม้ชิ้นต่างๆนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ กล้วยตานีด่างนะครับ <laughs> ช่วงที่เป็นกระแสใหม่ๆ เออ ซื้อมานะครับ อ่า เดี๋ยวพาชมครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งไส้แดงครับ ผงเป่าสือนะครับ นี่ก็เก็บผลผลิตไปแล้วบ้างนะครับ นี่ครับ ลูกเขาก็เริ่มออกแล้วนะ ยังไม่มีเวลาห่อนะครับ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็จะมีกัญชาบ้างครับ อันนี้ ผมก็ปลูกให้พ่อตานะครับ นี่ นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ปลูกให้พ่อตานะครับ พ่อตาปลูกให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิมจูครับ ผมก็ปลูกสลับกันไปนะครับ อ่า อันนี้ครับ สวนนี้นะครับ โชคดีที่มีน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ ปลูกใกล้น้ำไปเลยนะครับ อันนี้ก็ว้าค่อมนะครับ ว้าค่อม นี่ฟลอริดาครับ ที่สวน มีชะอมครับ อ่า นี่ อันนี้คือฝรั่งไส้แดงนะครับ เอ่อ แตงโมนะครับ แตงโม เก็บผลผลิตไปเกือบหมดแล้วครับ อ่า อันนี้ดาวเรืองครับ สองฝากฝั่งนะครับ ผมจะปลูกหมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นฝรั่งไส้แดงทั้งหมดนะครับนี่ แถวนี้นะครับ ก็จะทำ เอ่อ ตอนขาย ตอนกิ่งขายบ้าง ขายผลผลิตบ้างนะครับ ก็ที่สวนเนี่ยขายโลละแปดสิบนะครับ ฝรั่งไส้แดงก็หมดนะครับ เอ่อ ขายไม่ทันนะครับ หมายความว่าก็คือ ผลผลิตออกไม่ทันนะครับ มีแต่คนสั่งจองนะครับ เพราะ มี มีน้อยนะครับ ที่แรกๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยังไม่ได้ห่อครับ เนี่ยทรงของแตงโมเขาจะเหมือนระฆังครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทรงระฆัง นะครับ ทรงระฆังไม่ได้ห่อนะครับ อ่า อันนี้ครับนี่ มะละกอที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับนี่ ต้นเตี้ยๆเองครับนี่ สะท้อนแสงเห็นไหมครับ ดกไหมครับ ฮอลแลนด์ครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาของอาครับ อ่า อันนี้ครับนี่ ฮอลแลนด์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฮอลแลนด์นี่ก็มีสุกด้วยครับนี่ เห็นไหมครับ อ่านี่ก็มีผมก็ปลูกสลับฝรั่งนะครับนี่ ฝรั่งไส้แดงแล้วก็จะมี เอ่อ มะละกอฮอนแลนด์ครับกำลังดกเลยนะครับเห็นไหมครับฟากฝั่งสองฝั่งนี้นะครับ นี่ก็กิมจูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับต้นเตี้ยๆเล็กๆครับออกผลผลิตแล้วนะครับ นี่ก็ดกครับนี่ มะละกอต้นนี้ดกนะครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ มีเยอะเลยนะครับ นี่ และฝั่งทางนู้นครับหนูทางนู้นเลย ก็จะเป็นกิมจูทั้งหมดนะครับก็จะเป็นฝั่งของ อะตอมฟาร์มนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นบ้านของอานะครับ ก็จะเป็นบ่อของอานะครับผมก็จะทำมาถึงนี่นะครับ ปลูกจนพื้นที่ไม่มีที่ปลูกแล้วครับ อ่า อ่าโอเคครับต่อไปครับจะพา เดิน เอ่อชมนะครับ แบล็คเบอร์รี่ สายพันธุ์ อ่าอาร์คสี่สิบห้าครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีหนามนะครับผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ อ่าครับตรงนี้ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่พันธุ์ อาร์คสี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มีหนามนะครับ ผมปลูกไว้ข้างเล้าไก่นะครับเห็นไหมครับหนาม คมมากนะครับ ผมก็เลยไม่ปลูกในสวนองุ่นนะเพราะกลัวเด็กจะเดินไปชนนะครับ ก็มาปลูกไว้ตรงนี้นะครับก็เป็นใบที่สวยนะครับ เพราะว่าอยู่หลังเล้าไก่นะครับเขาได้ขี้ไก่นะครับ วันนี้เหมือนจะเป็นป่าแล้ว <laughs> ต้องมุดนะครับ มีหนาม นี่ครับ เป็นอุโมงค์ไปแล้วตอนนี้ อ่านี่ครับ แบล็คเบอร์รี่ทั้งหมดเลยครับนี่ประมาณสิบต้นครับ แต่เขาแข็งแรงนะครับ อ่าทะลุมาตรงนี้เลยนะครับ ทะลุมาตรงนี้ ก็จะเป็นฝรั่งกิมจู ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฝรั่งกิมจูนะครับ เก็บเก็บผลผลิตไปหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ให้ปุ๋ย ให้น้ำอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับเพื่อเอาผลผลิต ในช่วงฤดูร้อนนะครับ ในช่วงหนาวน่าจะได้ช่วงหนาวครับ ไปถึงร้อนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นกิมจูนะครับ มาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งทางไต้หวันละ อยู่หน้าเล้าไก่นะครับ อันนี้เรียกว่าเจินจูนะครับ ก็จะเป็นทรงยาวๆนะครับ ขอให้เป็นทรงยาวๆนะครับ ทรงยาวๆเยอะมากนะครับ อ่า แล้ววนมาตรงนี้ครับก็จะเป็นฝรั่งไส้แดง ล้วนๆเลยครับ ก็จะทำผมจะทำกิ่งทาบขายด้วยนะครับ นี่ครับอย่างนี้เนี่ยเฟิร์นหงมี่ครับ ผมก็ขายร้อยยี่สิบบาททุกสายพันธุ์นะครับ ขายแบบ พี่น้องครับไม่ขายเยอะนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับ อ่าผมจะไล่ดูครับอันนี้เฟิร์นหงมี่ นี่แตงโมครับ ส่วนอันนี้ เอ่อ หงแดงนะครับ หงแดงนะครับนี่เห็นไหมครับลูกหงแดงไส้แดงนะครับ เอ่อแล้วมานี่ก็เป็น หงเป่าสือนะใบใหญ่ๆเงี้ยหงเป่าสือ หงเป่าสือมานี่เป็นหงซินปลาล่า อันนี้เป็นไข่มุกแดง อันนี้เพชรน้ำหนึ่งครับ แถวนี้เพชรน้ำหนึ่ง แถวนี้แตงโม แถวฝั่งนี้ก็เป็นเฟิ่นหงมี่นะครับ ก็ที่สวนเนี่ย จะขายทั้งลูกครับกิโลละแปดสิบบาทเหมือนกันทุกสายพันธุ์ ส่วนต้นนะครับ ต้นพันธุ์นะครับกิ่งทาบก็ขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกสายพันธุ์เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็พร้อมจะตัดแล้วนะครับแต่ว่า ผมมีออเดอร์ผมถึงจะตัดนะครับนี่ เนี่ยทำอ่าทาบไว้ประมาณทั้งหมดสามร้อยต้นทุกสายพันธุ์ประมาณสามร้อยต้นนี่ครับ ทาบทิ้งไว้นะครับ ก็เราสร้างมูลค่าจากต้นไม้ที่เราปลูกได้ครับ ถ้า เรามีความขยันสักนิดนะครับเราก็จะทำได้นะครับ ในการทาบฝรั่งก็ทาบไม่ไม่ยากครับเราใช้ ตอขี้นกในการทาบนะครับ นี่ครับ เยอะเลยนะครับที่สวนเนี่ย อันนี้ก็ตัดไปขายแล้วบ้างครับเห็นไหมตัดที่เป็นตอตอเนี่ยก็คือตัดไปขายแล้ว ครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ นะครับ กิ่งทาบผงเป่าสือนะครับนี่ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ส่วนรั้วตรงเนี้ย ผมก็เริ่มปลูกแบล็คเบอร์รี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ ก็จะปลูกแนวรั้วเนี่ยปลูกแบล็คเบอร์รี่เหมือนกันนะครับ เพราะเคยปลูกถั่วแล้วก็ได้ผลผลิตดีครับแต่ว่า มันต้องปลูกบ่อยครับผมก็เลยอ่ะลองเปลี่ยน แนวดูปลูกแบล็คเบอร์รี่เลยครับ นี่เป็นฝรั่งไส้แดงตามที่ผมบอกครับทาบไว้นะครับ นี่อันนี้กิ่งสวยมากครับไข่มุกแดงทาบไว้นะครับพร้อมปลูกแล้วนะครับนี่ กิ่งยาวๆประมาณ เอ่อ จะเมตรกว่าแล้วล่ะครับนี่เห็นไหมครับ ยอดสวยงามเลยครับ ก็ใครอยาก ได้ต้นพันธุ์นะครับ ฝรั่งไส้แดง เอ่อองุ่น เอ่อแบล็คเบอร์รี่ เอ่อมะละกอเสียบยอดผมมีจำหน่ายครับติดต่อที่เบอร์ผมนะครับครูบอลนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปดนะครับ ก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ก็ขอฝาก ติดตามช่องเกษตร DIY by ครูบอลนะครับท่านก็จะได้ความรู้และก็ เทคนิคในการทำเกษตรดีๆนะครับจากผมนะครับ ในการ สร้างมูลค่าจากต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ขอบคุณครับ